ที่ทำความดีเอาไว้ ตายแต่ละที่ฝากความดีเอาไว้ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไผเกียจคร้านบ่พานพบเลย บ่ได้หยังนำเพิ่น บ่สร้างบ่ก่อบ่เฮ็ดบ่ทำ มันสิได้หยัง เวลาร่างกายสังขารพญามัจจุราชให้อภัยมา ร่างกายแข็งแรง สุขภาพพลานามัย พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ทำไว้ ทำไว้ เฮาเฮ็ดหยังไว้มันก็ได้แก่เฮา ทำดีได้ดี ทำบ่ดีก็ได้บ่ดี พระพุทธเจ้าเว้าไว้ซั่นตั๊ว เฮาไปไสมาไส เฮาก็สิเห็น นิมิตสิ่งที่เฮาทำไว้ ฮอยตีนฮอยมือเฮาสะสมอบรมทำไว้ เฮาสร้างไว้จั่งซี้ เฮาตายเป็นนกเป็นหมู เฮาก็สิได้เพิ่งพาอาศัย ตายเป็นหมาก็สิได้ส้นฮ่ม ฟ้าตกฝนลงแดดออก เฮาก็สิได้ส้นฮ่ม คันเฮาบ่เฮ็ดไว้ไปอาศัยของเพิ่น ของเพิ่นมันบ่คือของเฮา เฮาเฮ็ดไว้ก็เป็นของเฮา ทำไว้ก็เป็นของเฮาทำไว้ ของเพิ่นกับของเฮามันคนละเรื่องกัน เพิ่นเฮ็ดก็เป็นของเพิ่น เพิ่นบ่เฮ็ดก็เป็นเรื่องของเพิ่น เฮาเฮ็ดก็เป็นเรื่องของเฮา เฮาบ่เฮ็ดก็เป็นเรื่องของเฮา เหตุนั้นจึงว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เพิ่นว่า พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นผู้ขยัน อุตตรสัมปทา ถึงด้วยความขยันหมั่นเพียรเด้อลูกเด้อ อย่าสิเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ร่างกายสังขารพญามัจจุราชให้เฮามาใช้ มีตาไว้สำหรับดู มีหูไว้สำหรับฟัง มีจมูกไว้รับกลิ่น ลิ้นไว้รับรส เขาให้มาใช้ รีบใช้ รีบใช้ จักหน่อยมันสิใช้บ่ได้ สิโอ้เอานำหลัง โอ้ย อยากเฮ็ดนำเพิ่นเด้ก็บ่ได้เฮ็ด อยากทำนำเพิ่นก็บ่ได้ทำ เพราะว่าร่างกายสังขารบ่เอื้ออำนวยให้ ใจสิเอาอยู่ ใจอยากเฮ็ดอยู่ อยากทำอยู่ ร่างกายมันบ่เอื้ออำนวยให้ เขาก็เฮ็ดบ่ได้ เวลานี้ใจก็ยังเข้มแข็ง ร่างกายก็เอื้ออำนวยให้ เฮาฮีบเฮ็ดเอา ทำเอา สร้างพระบารมีไว้ สร้างความดีไว้ เกิดแต่ละที่ทำดีเด้อลูกเด้อ ทำดีไว้ ตายแต่ละที่ให้เจ้าฝากความดีฮอยตีนฮอยมือ คุณค่าของเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาเนี่ยเด้อลูกเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ขี้เกียจขี้คร้าน ให้ขยันหมั่น